มาตะลุยกินยับหน้าโรงเรียนด้วยงบ 120 บาทกัน ห่างหายจากการมาเดินกินขนมหน้าโรงเรียนไปนานวันนี้จัดซะหน่อยพลอยจำได้นะว่ามีน้องๆโรงเรียนนี้เคยคอมเมนต์ว่าหน้าโรงเรียนเนี้ยของกินเยอะมาก สาบานได้ไหมว่านี่คือของกินหน้าโรงเรียน เยอะกว่าตลาดนัดแถวบ้านพลอยอีกค่ะ ไปโรงเรียนไหนก็ไม่เคยพลาดเมนูนี้สักที จัดชาไทยปั่นพร้อมไข่มุกมา1แก้วราคา 10 บาทแก้วใหญ่เวอร์ ดูดน้ำไป1แก้วเราก็เดินตะลุยต่อ ร้านนี้จะเป็นร้านไข่เจียวรวมมิตรราคา 20 บาท ทำไมถึงเรียกว่ารวมมิตรเพราะว่าคุณป้าเขาใส่เครื่องให้ทุกอย่างเลยจ้า มีทั้งหมูสับปูอัดไส้กรอกแล้วก็ชะอม แล้วก็ดูความคดข้าวของคุณป้าเขาใส่ถ้วยนะคือให้เยอะมากๆ ส่วนเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยก็จะมีผักแล้วก็น้ำพริกกะปิ มีซอสพริก มีซอสมะเขือเทศ มีซอสแม็กกี้ แล้วไข่เจียวที่เราสั่งไว้ก็สุกแล้วจ้า ราดน้ำพริกกะปิไป1กระบวยใหญ่ๆ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศอีกสัก1ช้อน แล้วก็ตบท้ายด้วยแตงกวาอีก1กรุ๊ป20 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะคะ รสชาติอร่อยเลยค่ะทุกคน คุณป้าให้ข้าวเยอะเวอร์ แล้วก็น้ำพริกกะปิก็อร่อยมากๆ น้ำอัดลมใส่แก้วเนี่ยแทบจะมีทุกโรงเรียนเลยนะ ร้านโจ๊กขนมจีบซาลาเปาก็มี โรงเรียนเนี้ยของเยอะจริงๆเลยนะ มาต่อกันที่ยำแซ่บๆหน่อยจ้า มีราคา 20 บาทกับ 30 บาทพลอยสั่งแบบ 20 บาทไป แล้ว 20 บาทของคุณป้าเนี่ยก็คือใส่เครื่องให้เราทุกอย่างเลยนะ แล้วก็หยุ่มมาม่าเข้าไปจ้ะ จากนั้นก็เติมน้ำยำอันแซ่บซีดลงไปอีกนิดนึง รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มมาครบรส จังหวะนี้คุณอาทิตย์เขาก็แอบไปซื้อน้ำชามากินค่ะทุกคนแก้วละ 20 บาท จะเป็นน้ำชาเขียวแบบนี้นะ ใครเคยกินแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ ร้านเคฟญี่ปุ่นมีเกือบทุกโรงเรียนเลย แล้วก็โรงเรียนไหนอร่อยเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยเดี๋ยวจะไปกินนะ เดินมาเหนื่อยๆเนี่ยก็ขอมาแวะเติมพลังด้วยของหวานอีกหน่อย จัดข้าวโพดคลุกเนยไป1แก้วเขามีแก้วละ10 บาทกับแก้วละ20 บาท แล้วดูแม่ค้าเขาตักข้าวโพดมาให้นะคะ คือตักมาให้2ทัพพีใหญ่ๆให้เยอะจุใจแบบเวอร์ๆไปเลยจ้า ข้าวโพดเม็ดอวบเม็ดใหญ่มาก หวานมันอร่อยชื่นใจ ร้านบาร์บีคิวนานๆจะเจอสักทีก็จัดซะหน่อย ไม้ละ10 บาทนะพลอยจัดมา2ไม้ใดๆนั้นคือไม้ใหญ่ไม้อวบเต่งตึงมากอะแล้วรสชาติเนี่ยก็คือไม่ธรรมดานะทุกคน ถ้าน้องๆที่อยู่หน้าโรงเรียนนี้เคยกินแล้วคอมเมนต์มาบอกพลอยด้วย ร้านไก่ทอดแทบจะเป็นเมนูประจำทุกโรงเรียนไปแล้วจ้า แล้วคุณลุงคือทอดสดใหม่กลิ่นหอมน่ากินมาก จัดหนังไก่มา1ถุงถุงละ10 บาท หนังไก่ของคุณลุงกรอบอร่อยมาก คุณลุงเขาหมักถึงเครื่องสุดๆ แล้วก็มีอีกหลายร้านเลยนะคะ ที่พลอยยังไม่ได้แวะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆ อยากให้ไปตะลุยกินหน้าโรงเรียนไหนหรือจังหวัดไหนคอมเมนต์มานะคะ